แล้วก็เจอคุมอยู่ว่าล่ะยอกเิดอคเจอคุมอยู่ว่าล่ะมาแลวเด้ผราบักผ่าไหลๆน่ะอ้ยเมื่อช่วงฉันมงต้อง้าเติมผีน้องเลยไปไปอ้อยเอามือส่งแบบนี้เอาไปไปซ่ พื้ดบนนั่งมานั่งพี่ไม่ได้เคยลดมาเลยเคยเอิญด้วยนี่เลยมันก็มาแล้วแหละดพวกวิญญาณเขาเนาะเขามาอยู่นี่อาหานเลยเห็นว่าเม่ย่าเจ้าในทางไม่เอาไม่เอาเอิญเอาเขานี่บ่เอิญเอาเขานี่ไม่ทำสบายเจ้าชายเอแล่มาเอาเจ้าเลยเจ้าถึงมื่อบ่สบายเจ้าชายไอแลมันไม่ในพิพิประสาเนี่ยนะเพนบ่้าพวกเป็นพี่ปอมนะเขาฆ่าทิ้งแล้วเขาไปทังทิ้งอยู่นี่ อม,มันได้ไมพีภาษาสามพวกเป็นปอบเลยเขาจะข่าไปพงังในนี้นะีะ่น่องไหย อันนี้กำลังบุกป่าซะสาวใบบุกมาควัดเอาลูกอีกแล้ววันนี้วันสิ้หไงกำเริบอีกละนักใจเด้อท่างใดแล้วทางบ่อน้อยกาต่อยเจ้า่บยานบ่าดิแล้วก็เจอคุมอยู่ว่าล่ะเจอคุมอยู่ว่าล่ะ มาแล้วเด้พระบักพระเลยไหลน่ะอ้อยเมื่อส่งฉันเมื่อต้องพัก่อนกัมาแต่ผิดห้องเลยไปไปอ้อยเอาเมื่อส่งแบบนี้ก่อไปปรึกษากกบแม่ย่าแล้วก็แม่ยน่าอยู่ในหิมทางกี่รถมา จ้มาเห็น huh. ยังใช่หนะอ้าวก็ะโค้ยมาเล่นน้ำไม่เท่าแล้วเจ้ามาเห็นยังอ้าวมาเบิ่งเจ้าแล้วยาจารเจ้ามาอารวาสบ้านเมืองเพิ่นอ้าวสิละอารวาสไอ้ยังใคยก็มาเบิ่งซื่อไปไปไปเมื่อเมื่อเมื่อหายน้อยเมื่อชงหายเทิดไปแม่พระเยซูอยู่ทางใดบอกคะแนนหน่อยเออไอ้สิบอกตอกถ่านแสและมาก่อนสิบอกตัดแล้วพระวิการพระยันต์ดำเนยอยู่ใสโดยโดยโดยไปไปอ้าว คุยบุ้งเรื่องเดี๋ยวนี้เนาะสบายเมื่อรถเสิจาหน่ะคอยสินังคาอยู่นี่คาไผยหรอคอินังคาเลยแหละไม่แล้วไอ้หมาบอมันแนงาเราอยู่ห่างมันไว้ใจบอได้สบายเลยอ้าให้เล่มาหักเจ้าอยู่นี่บ่ออเจ้าจังที่เมื่องเฮนเอบ่อไว้ใจบอได้ได้ฮะที่เมือเมึงอะหรือมาบ่เห็นนด้เถะคำบอกมื่อไอ้ไอ้ชิว่าเด็ดขาดเด้อ เจ้าชิ้ทางไอ้แหลมาหับเอาเจ้าอยู่หนีเจ้าจังชิเมื่อว่ากระโปรงไอ้แหลมได้ขาดไรสบายทางไอ้บ้าเจ้าชายไอ้แหลมาเอาเจ้าอยู่หนีเจ้าจังชื่นเมื่อบ่ากระมาน่อยบ่สบายดึงเขาพิพิซาลยุงคบค้างยุงคบค้างเห็นบ่บ่มียุงนะเอ๋ในค้างนะฮะนะฮะเขาไปไปสู้อืดบนนั่งมานั่งพี่พิตานไม่เคยรถมาแล้วก็เอินเลยหนีรถมันก็มาแล้วแหละรถนะ พวกวิญญาณเขาน่ะเขามาอยู่ดีนานเลยเห็นบ่กเม่นยาเจ้าในทางพานี่เล้เออเอินเอาเข้าเน่บอเอินเอาเข้าเนยไม่ทำสบายเจ้าชายไอแหลมาเอาเจ้าเลยเจ้าถึงมื่อบ่สบายเจ้าชายไอแลมมันไม่ในแม่พิพิภาษาเนี่ยนะเพนบ่พวกเป็นพี่ปอมนะเขาฆ่าทิมแล้วเขาไปพังทิมอยู่นี่อืมมันไม่ในแม่พี่ประสาสามพวกเป็นปอบเลยเขาจะฆ่าไปพังในนี้นะ เขาจาังปวดดีบแม่สบายแล้วเขาปาดคอเขาทิ่มโล่ปาดคอทิ่มโล่อยู่นี่ดีเถียงดีได้นี่อนเดบเห็นบอกขาเจ้าว่าผู้ใด,ดเป็นผู้ใดเป็นปอบน่ะไปอยู่บ้านหลวงพุงดีแล้วเขามาฆ่าอยู่บ้านหลวงพุงแล้วเขาก็ได้เงินไรฆ่านะแม่คอยนี่แล้ก็ได้เงินนั่นแล้วก็ไปแต่งใหม่คอยรำไม่ได้เป็นปอ,นปอบเพาาาบารพะา,กา,นะานะะก,นะก,กะนินคนเพราะคือกินแต่ข่าวบแม่สบายน้อย เดี๋ยวว่ามันเป็นอะไรันจะเป็นคนอยึดนามาหร่อจะไต่ลงพีภาษาดูเฮือนตัวเองอยู่พุ่นมัสิมาแพงอยู่พี่อุ้งไก่อ้าวก็มาห้าลูกข่อยพระเจ้าสิ่ห้ยังโบได้หายขันมาดีเนาะมาก็คขอยมาดีอะไรพวกนั้นอย่าเสือกนต่พวกพีภาษาใส่ใหม่เก็บเอาดอกไม้ดอกยางไปบูชาไปซะไปบอกลูกไปก้าวลูกเจ็บเจียวไปซะให้อันนี้นะมันเป็นห่ายาเลยลูกค่อยนั่นน่ะเฮือนได้มาหรอไปซะข่อยสิไปกรามยังนะนะมะแมทพอข่อยนี่ ว้าไปก้าวทึงแล้วกันว่าขึ้นฮอดอรมันก็อ้องมาอะไรพูมันอยู่ในแซงตะเวนบูให้มันอยู่นั่นบูบอกว่าลูกพระนี่ได้นี่พระนี่นะเขาก็มาฆ่าพระเลดยนี่นะเขาว่าขึ้นฮอดอรก็ไปก้าวให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งไปเกิดพบเจอสิ่งดีๆว่ามาอยู่น้ำเจ้าถูบอกเพิ่นนะนะไป

Ay bạc khan khó này yên ta xin bay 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 mà nó เป็นทุกสินเลยแต่ข้าคอยจำได้นะสินเนาะอเราประสาทเนแมนเรบประสาทเลยรับบทป้าสบายรัประสาทเด็ดไปสบดไปได้บอบเนาะ่ะถงน้อยแล้วสามขอให้พูนเล้วโ่รแน่นมาะ ต้อง้าไม้เอเยดนี่ผมอดไมหอราต้องใส่ไม่ยได้ปะที่างกันได้ไ้ค้ที่ไหนราปะีนั่งเผาลูกนี่จนค้ำคนบ่ือว่าไหนไดน จบบ้บุญญาตบุพีประชาได้ทางหลังคอยคือญาตบางนาแต่โครบแทนนี่ลองเีย,ะนะเยกจำนะนก็บจ้ำ่สิจ้ำบอออนาเออเนอกัมเข้าวะ เส้นเกา่าโมขาวเนาะโมหักไปเนานะที่มันนกันหเเนาะเปลืองชายเป็าดยังนี่ <c oughs> ไอโฟน,นเนา,าะ ิมีแต่อ้อยละเมื้ออ้อยละเมื้อจะได้ดอกจะได้ดอกาชิมานางเผาลูกแบบนี้แห้ต็กแล้วอารวาดบ้านเมืองเพิ่นอ๋ออารวาดไคก็อยู่แิ่คอยสิเจ้าแล้วไปอาราวาดคอยนี่เดี๋ยวนี้นะเขาอยู่กับลูกคอยไปอารวาดอยู่เบ้นสมมติคอยนางเวาน้ำกันนี่ลูกจ้านะใช้เระบอกคอยไหน สมาธิเว้าน้ำลูกบ่านั่นนะดูว<ะ>่าไยเจ้าถ่ายอยู่นี่เด้ออ่าไอ้ชิ้มืออหาสาแหล่ก่อนเด้อเจ้าปวดตองไปทางใดได้ไอ้ชิม้มืออส่งเจ้าอยู่หอกเด้อปวดตองไปทางใดเด้อนั่งอยู่นี่เด้อได้ยินว่าสบายสบายถ่ายอยู่นี่เด้อ เราแบบเราคืดเต็มแบบน,น,นั้นอะไรนะรู้แบบดีปากเริ่มเบาบอดเลยคอยเบิ้งท่าอยู่นีนบ่บ่เจ้าชิมเอเอา์ร้อนบ่ต้องให้เล่าย้อมหับจะก็ได้ถึงชิมอืออได้แม่แหละต,ต้องต้องเล่าลันปากต้อลมก่อนก่อนให้เล่าแบบแค่อยๆคือตอนอาหารน่ะรวมเข่าเพื่อนเจ้ารวมันนะเนาะให้เราเมื่อใช่เรานอนพักผ่อนซะก่อนเนาะแม่ให้เราพักผ่อนซะก่อนชั่นเลยไม่ได้จรงจี เดี๋อวอย่านลับมาซักจุ่ยใส่บนั่งท่าอยู่นี่เด้ออาจาราวใบคอยส่มาส่งไอน้อยเด้อเด้อไปทางไหนเด้อยนบ่งถ่ามอยู่ đ ấ คยม่ทงไอน้อยเงินไน้อยไอน้อยสิพาจะไปกินเพอเด้อบันายจะกินมาส่งเจ้าอะระบาวะเด้อเด้อสมาสรงไอน้อยแล้วคอยสีมาะ่าเจ้าสามไอน้อยรถใหญ่มาไอสิพาจะไปกินเพอเด้อ ยืนแบบนี้แสดงว่าตกลงบ่หยวกฟูดุหยวกโป่อ้่างงั้นดูหนกโป้หนกโป้เข้าไปในคูเรื่องเลยเออถ่ายอยู่นี่เด้อโอเคสนับป้ายน้อยให้ท่านหนีมีหนี่เด้อไปนอนกัได้เออถ่ายอยู่นี่ได้จะเข้าไปพีประชากันได้ถ้ามืองถ่ายอยู่เตียงป้ออ้าวไ้ใคอ้แหล่มาเอาเจ้าหน้ามื่อถ่ายอยู่ฝุ่นเนาะสนเนอไม่ไรอยู่น้ำคุยพี่ตั้งใหรอ้แหล่ไอ้แหล่มาเอาเจ้าอยู่นี่เนาะเมื่อถ่ายอยู่ฝุ่นเนาะอาบน้ำอาบน้ำลเมื่อส่งเนาะบ เอารถมาใส่เอาลาเนาะขึ้นรถข้อย่อไงเอามาเผาชาวใบชาวใบน้อยมากำลังมาชวนชาวแหลมมาพี่ปัซ่าเรามาเผาลูกแล้วพี่น้องเลยมันสิ้นแล้วคืดชุ่โมบ้หร,รือว่าจังใดอันนี้ก็ได้อย่าแข้งแด่นชาว้มันนั่งทางน้อยกำลังเอารถมาไมาเผาเจ้าหนีปะไปนั่งุยมกัน โอ้ยคนงามไปนั่งอยู่รดทนันแดดอีทนเจ้าเนี่ยคนแบบไหนสัคนซัวเฮ้ยอย่าว่าไปนั่นเพ่นหลายคนได้อยู่ันนะใค่เนี่ยย่านได้คอยออกมาหาตัวนอ้แม่เออกระสียางจังโยคอยจนชันแล้วคาน้องเลยนะ่ปใส่ใสเออ เหตุใดฉีดปู่ดีสบายเจ้าเปล่นเดิมบัวนาอาการเจ้าแบบนี้เห็ดใดฉีดปู่ดีเอาไปชูเอาไปปู่วป่ะปูใครปู่เจ้านะเจ้าเคยอยากดีอยู่บ้างเคยไม่ได้อยากดีเจ้าอยากเป็นบ้านแบบนี้อ้าวแสดงบอกว่าตีคนจะอย่าไปรัดค่อยได้ค่อยย่านโยรัดแล้วย่านเจ้าหนีปะอ้าน้อยเมื่อนั้นเมื่อเอารถของเมื่อชงแล้วกันนี่ ค่อยน,นางเถื่องเนอะแม่นวันนางเถื่องนัาเหม่อหน้าเจ้าอยู่ในนี้ก็เห็นอยู่ในน,น,นนี้ป้าแม่นัานใหญ่งอนางเยอะนางเยอะเลืนใดกำลังมา,าตุตก๊ก <c oughs> น้องอันเดฟคนเสียหน้ามันอยู่เพถิ่นโต๊ะใจนะเห็นบ่ในป่าอ้อยเนลย่เพคนนั่งอยู่เนี่าออ้ยตรงลงเิยเมือมเอออ่อนะไอ่เทินบ่เลยวิีไปนอนพักผ่อนในอันเอ้ยใส่บักเทิดเบน เราไปอยู่เพื่อนเราคนแล้วมานั่งยังในหน้าพีประชามองเอิ่โบได้อึดมองเอิ่นบโบได้อึดมากไม้มานั่งอยู่ปีประชาออบาทน,น,นะขออนย่านเด็แท้ อ<โ>ย<ม>่าลมเย็นชโชยมาเราฮะน่ะพี่ท้อปม <laughs> ึองนาแต่เ,เราเป็นแมงข้เบือเฮาสิคิดย่านมันย่านแล้วเามากาะควรเมื่อหมนแดงนี่มามามขบก้อยอยู่เหน็นเรามาใส่พลังหมนแดงให้แล้ววะาพอ,อ,อใจได้ไหมหมนแดงน้นเราดีใจเรามาจูบก่อยแม่นปะแม่นนี่นี่ทีออ่บ <laughs> ้นนี่นี่น้าเราไปครบเราดูแค้นได้ก่อย ơ ừ, nó xếp dài rồi ơi, chết chết Lên luôn đầy mà là cho dò bò nếu nắng cháu nắm tiền ba đi mày อืข่อยบรดตัวได้ข่อยข้านตัวเจ้าไปไปปัวนะขึ้นรถไอ้น้อยไปอสินเมื่อื่นข่อยไปกินเพิร์กไอ้น้อยอแหละใช่ไอ้น้อยพาไปกินเพิร์กป่ะ ทัานวันศิลป์แล้วจะเป็นแบบนี้ครูศิลต้องหาอาจารย์เด็ดๆปู่ว่อยว่าอะไรกระพะเล็กๆไปเลื่อมนะพวะหอยพวกรกหอยนั้นเราตายเลยเขาเป็นไม้ไม้เดีย๋ยวเขาไปได้เป็นไม้ห้างเด้วยสิบอกให้พวกรกหอยนั้นเราตายแล้วพวหอยตกเป็นพระนะ่ะเจ้าหูวะอะไรต้อตายมาตายย,าย่านไล่ค่อยพวหอยตกเป็นพระนั้นะเราตายเราเสียชีวิตไปแล้ว มะเขือกับมะแกดนะันน้อยแต่รัสยุกใจเห็นชาวเป็นแบบนไ้นนี่เราเอารถดิโกมาเลยทหารนะฮะเอาให้ทหารไปบ้างทหารนะฮะชาวโบรานบ่า มาโกน,นะน,นกนกวน,นบ้านเมืองเพิ่นอ้าว <c oughs> <น>ไพลล่โกนเจ้าไปกับเจ้าบ่าเข้าก็ไปแต่เขา้าเฮาโอ้คอยระตกใจเิว่าทหารมาเข้าสิจับนีงนะเข้าเมืองเฮือนเขาได้ละจอดเะรอเจอดได้เราพยายามไป่เทาเราเออเหมือนี้มันสิ้นแล้วมาหวาไม่เท่าแล้วเนาะคอยระว่ารถเพิ่นไปหยังเพิ่นมาปีไปซ่าคือกันมันเบิ่งขุ่ม น้อยก็เมื่อเฮืองแท้ในควาเริ่มย่านนี่นะเป็นมอดละฮะ,แล,ะแล้วก็ขึ้นมานั่งสูงเ้าาวบ้า<ะ>มันจึงดูมีลาสีว่า<ะ>ดูว่าจาังไรฮะ,ฮะ นางยูซี่ซือยูซูปยาคือคอย,อยนี่รอวะว่านางย,ยูซี่ซือไปมาเผาเจ้าอุ้ยซื่อดีแล้วอยู่ในไอ้น้อยเมื่อรถมาเกียนแต่รัสิอุกใจญาติพี่น้องแล้วก็บร้เมนเจ้าเหมือนมากวดล่าโยหหัน,หนเลยเพื่อนกับมีดินกับมีเละ Uc chảy ra khỏi mẹ này phật Sao phật vụ uc chảy vậy bác Tao có tặng Hả Mẹ có tặng oi bác mình nhà mình tặng Bất khổ nhiều tặng oi Mẹ nhà có lâu Đang thường này, Ôi พี่น้วไงระหว่างรอน้อยเอาก็สิได้ฮะหยุดถ่ายซะก่อนเักยน,น้อยนึงไอ้น้อยมาสิถ่ายให้เบิง่งตอนนี้เรากำลังเมื่อเอารถอยู่ เจาะจะ,จะานนะจ,ะมจมไปชั้งหมดแดงอยู่มันนั่งอยู่นี่น,นั่นเจ้าแบอารวาดที่ประช้าพันสียนั้นจะาราวานมีที่เขตีหมดแดงนะ

Ừ, cho phần bộ gian à. ừ. à, <laughs> có sao sao đấy vào sao lại ôp vào này bây giờ con nhau có sùng rồi đấy nè. No, so bye.